การประชุมคณะรัฐมนตรีที่เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะก็ได้ผลการประชุมแล้วโดยนายอัมพลกิติอัมพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแถลงว่าคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายคณะรัฐมนตรีให้กำกับดูแลกระทรวงต่างๆแทนนายกรัฐมนตรีโดยนายยงยุทธวิชัยดิษฐดูแลงานในส่วนของการปกครองทั้งหมดเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงสอบต.ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงดูแลงานในส่วนของกระทรวงยุติธรรมกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะนะคะกำกับดูแลงานด้านสังคมค่ะเช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเทคโนโลยีและสารสนเทศกระทรวงวัฒนธรรมในขณะที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองดูแลกระทรวงด้านเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะส่วนทางด้านของนายชุมพลศิลปอาชาดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ทั้งนี้นะคะคณะรัฐมนตรีได้มีมติแต่งตั้งให้นางสาวธิติมาฉายแสงดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและแต่งตั้งให้นายบรรทูลสุรวานิชดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะประชุมหัวหน้าส่วนราชการและมอบนโยบายอย่างเป็นทางการค่ะ